สอง วรรณกรรม นายอรุณแก้วสัตยา นายอรุณแก้วสัตยา เป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มีความสามารถในเชิงช่างศิลปะ และการแสดงหลายแขนงของภาคใต้ เชี่ยวชาญด้านการแกะรูปหนังตะลุง งานแกะสลักแทงหยวก งานประรุกระดาษลายไทย การทำหีบศพโบราณ นายอรุณแก้วสัตยา เป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มีความสามารถในเชิงช่างศิลปะ และการแสดงหลายแขนงของภาคใต้ และด้วยความสนใจด้านการแสดงโนราจึงศึกษาเรื่องเครื่องแต่งกายโนราแบบโบราณ มีความสามารถประดิษฐ์ เครื่องแต่งกายโนรา พิพิธภัณฑ์ส่วนบุคคล นายอรุณแก้วสัตยา นำเสนอของสะสมท่านเจ้าของทั้งเครื่องแต่งกายโนราของสืบทอดจากบรรพบุรุษ ศาสตราวุธของภาคใต้ที่นายอรุณได้รับมรดกตกทอด จากบรรพบุรุษ กริชมีดบาดิก มีดอ้ายครก มีดชนอก มีดชายธง มีดอ้ายเชียง มีดอ้ายเด้ง มีดเดือยไก่ มีดแกะโพ มีดบาแดะ หรือประแดะ มีดอ้ายเคียงมาลายู เทิด หน้าพรานมโนรา เครื่องต้นมโนรา กระบังหน้านางรำ ไม้ไผ่ต้นหรือไม้ไผ่มหาอุด ศาสตราวุธที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม งานแกะสลักไม้ งานบูเงิน งานประรุกระดาษ งานแทงหยวก ติดตามผลงานศึกษาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ส่วนบุคคล นายอรุณแก้วสัตยา ตั้งอยู่ที่ สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่ แปด ตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ของวรรณกรรม โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับ